มาฮอดสำนักอาจารย์น็อตค่ะ
เขาจะออกมาแก้บนหมอลำนะครับ
คะ
วันที่แปด
หมอลำแก้บนครับ
อันนี้เขาต้อง
วันที่แปดเหรอ
พระเจ้าถูกหวยเยอะ
เจ๊ตังบ้านรักเรียมถือเลขเหมือนว่า
เดี๋ยวจะเฝ้า
เออที่
ไป
เจ๊แทนไหม
พญานาคที่แม่ค้าละแม่ค้าน้ำเล่าให้ฟังวันก่อนใช่ไหม
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะนั่นแหละ
เออนั่นแหละเขาได้เยอะเลย
อ๋อก็เลย
ถูกทั้งบ้านน่ะ
ฮะ
ร้อยพญานาคอ่ะถูกทั้งบ้าน
ที่ร้านเสริมสวยบลักเหลี่ยมอ่ะ
ค่ะ
อืม
เอาวันวันที่อะไรนะอาจารย์น็อตบอกเมื่อกี้
วันที่แปดหมื่นมื้อนี่ก็จะจ้าง
วันที่แปด
ไวๆ
วันอาทิตย์
หมอลำมา
นี่บอก
นี่แหละครับ
ถวายครับ
โอ้ มีแต่งานวันที่แปด
หมอลำแก้บนอ่ะ
โอ้บอกค่ะ
เขาถูกหวยเยอะ
โอ้
โอ
แต่วันนี้เราทำข่าวต้องทำข่าวเจ๊แทนด้วย
้
อืม
อ๋อใช่ไหม
ที่เพิ่นที่ลานนามาฟังที่ห้อยพญานาคถึงไม่ถึงเหมือนบ้านเลยนะครับบ้านหลังเดียมเลยนะ
นั่นแหละวัน
ที่พญานาคไปถึงร้านเสริมสวยนั่นแหละ
นั่นแหละ วันนี้จะมาขอข่าวเนี่ย
แม่นเขาเขาต้องไปถามเพิ่นเพิ่นที่บอกให้ฟัง
ค่ะนั่นบอก
เจ๊แทนแม่น
ครับ
เจ๊แทนไปอยู่แล้วค่ะ ไปหลายวันโทรหาแกตลอดเมื่อกี้แกไปเอาชุดเดี๋ยวจะไปหาแกอยู่ แต่ว่าจะมาหาอาจารย์น็อตก่อน
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันเนาะ
ครับ วันนี้มาเข้าประตูมาเจออาจารย์เลยนะครับ เนี่ย
นั่นบอก
ครับ
ถามอาจารย์เอาเอาสัมภาษณ์
ถือว่า
โอ้ยเพิ่นบอกให้ซื้ออันคอยซื้อคอยบ่ได้กลับ
นะ
คอยซื้อแต่แปดเก้า
หนูก็ได้อยู่ได้ได้ก็ได้เก้าแปด
บอก
ไม่เท่าจานนอนทิ้งถือค่ะ
บอกถึงหลายอยู่บอก
ค่ะ ถือหลายอยู่ค่ะก็พอได้ปนน้ำเพิ่นอยู่
ป้าจะได้คอยจะได้ไปถามเราอีกนะ
<laughs> ไม่เท่าจานนอดหาใบ
แม่นบอก
ค่ะ
โอ้กระจังหวะ
แม่ค่ะก็ได้บ่กี่ใบดอกได้สองสามใบนี่ละแต่เลขก็
อืม
นี่
พอได้อยู่ค่ะ
อืม
การ์ดหน้าประตูได้แค่เจ็ดใบนี่แหละ
มากาดกาดได้เท่าไหร่คะ
ค่ะ
การ์ดหน้าประตูได้แค่เจ็ดใบนี่แหละนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้เพิ่นได้เจ็ดใบมาสั่น
แต่บ้านรัก
อืม
ได้เท่าใดก็ค่ะ
เรียมน่ะถือก ถือกว่ายกบ้านหมดแล้ว
ได้เจ็ดใบ
ป้าด
ค่ะ เพราะว่าไอ้
การ์ดหน้าประตูได้เจ็ดใบ
มีโชคนำเนาะ
องค์ปู่เพิ่นไปให้
การหน้าประตูอาจารย์น็อตค่ะ
ให้โชคให้ลาภทางไอ้บ้านรักเรียมไหมค่ะ
เอาค่ะ
ค่ะไก่ ก็เห็นเป็นห้อยเด่นชัดเลยน่ะก็ที่แรกเพิ่นกับบ่พากันเสือเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เนาะ
คำว่าเสือน่ะมันเสือกันยากแม่นบ่ค่ะบัดนี้นี่พ่อด้วยตัวเอง
จ้ะ
บางคนก็ว่า
คนนี้เขามาใกล้ๆเขาบ่ได้ยิน
ก็ดีดีดีที่ว่าเพิ่น เพิ่นกับบ่ได้ว่าอยากให้เสื้อหรือบ่อยากให้เสื้ออันนี้คือศรัทธาของเขาคือความเชื่อของเขาบัดนี้นี่คือเต็มๆค่ะ
จ้ะ เนาะ มันอยู่น้ำใจเขาเนาะ เนาะ
บัดนี้นี่อัน อีน้องแทนพี่ไอ้หน้าหนูดีใจหนูดีใจว่าซั่น
บอก
คนมาโรงเรียนไปถือเกือบเครื่องบ้านเลยว่าซั่น
เพิ่นว่าเพิ่นบอกคนหลายอยู่เด้
บอกหลายค่ะหลังเราก็บ่บังพร้อมเพราะว่าปู่เพิ่นก็บ่ให้บังให้หยัง
อ่า
ก็ตรงๆจังซี่เลย มือวานนี่รอหวยสิออก
จ้ะ
ก็มาขึ้นรถเป็นอาจารย์น็อต
อืม
ห้อยห้อยปูนี่แหละ
มือใดขึ้นมือใด
ขึ้นเมื่อวานนี่ค่ะงวดต่อไปก็ซื้อรถ
ของอาจารย์น็อตบอก เอาบอกก็ดูงวดต่อไปตัวใด
ทะเบียนรถเพิ่นไหมค่ะ
ถ้าเบนรถอาจารย์น็อตอีหยัง
ไอซี่โตมันก็ สี่ศูนย์แปดแปดค่ะ
สี่ศูนย์แปดแปดบอก
ค่ะ แต่ว่าเจ้าของกับน้ำหลายหลายเทื่อแล้วเลข
เนาะ
ชุดเนี่ยจังว่าก็คิดว่ามั่นใจว่าปูองค์ปูเพิ่นขึ้นขึ้นรถเพิ่นอีหลี แล้วก็
นิ่ง
ที่ที่ว่าแล้วก็อีน้องแท้เพิ่นว่าเพิ่นสิมาล้ำถวาย
ๆอืม อืม
ไอ้ลูกศิษย์เพิ่นก็ถือเก้าแปดนี่
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็วันอาทิตย์ได้ยินแต่อาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นจ้างมาล้ำมามาลงอยู่ไอ้
ค่ะ
ไอ้ร้านจอดรถของอาจารย์
วันที่แปดนะ
ค่ะ วันที่แปดวันอาทิตย์ค่ะเชิญทุกคนด้วยนะคะ
วันอาทิตย์เด้อ
ค่ะ
เชิญอันแฟนคลับ
ค่ะ
อันแอดมินทุกคนแล้วกับผู้ใดอยู่ไกลก็ให้มาเนาะค่ะเนาะวันที่แปดเนาะ
ค่ะสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็นก็อาจจะ คำว่าคำว่าปาฏิหาริย์มันมีจริงก็ยังหนูเคยบอกลูกศิษย์เพิ่นมาสิบ่ต้องมาถามเขาดอกใกล้ๆมือพวกเจ้ามาเอง
อืม ค่ะ จ้ะ จ้ะ
ต้องมาเบิ่งด้วยตัวเองว่ามันมีจริงบ่แต่ว่าขอยบอกได้ว่า มันอาจมีปาฏิหาริย์ ใกล้ๆมือ
แต่คนที่อยู่นี่หูว่ามีอยู่แล้ว
มีอยู่ค่ะ มีจริงพร้อม
แต่คนนอกเสือบ่เสือเจ้าต้องมาสัมผัส
ค่ะคุณเจ้าต้องมาสัมผัสเองว่ามันแมนหรือบ่แมน
จ้ะ จ้ะ
สิบปากเท่าว่าเท่าตาเห็นคือมันว่า
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเนาะ
แมนหนูก็บอกเป็นอะไรหลักคือคือคือคำที่ว่า
<laughs> เนาะค่ะ
สิสิลบสิว่าให้ให้คนมาเชื่อน่ะมันเชื่อยาก
เอาอย่าคือจะเว้าเรื่องอันน้องแทนนี่และน้องคุณแทนนี่
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นกับบ่อันเสือกระดอเด
เพิ่นบ่เชื่อเพิ่นบ่เชื่อบัดทีนี้เพิ่นเจอเทั้งความฝัน
้ อ อืม อืม
แล้วก็องค์ปู่แล้วก็
ไปหาหอดเฮือน
ไปหาหอดเฮือนเป็นห้อย
ข้อยลืมบอกเจ้าข้อยไปมาแล้วข้อยเห็นแล้ว
โทรเช็คน้องแทนแล้วเมื่อวาน
จ้ะ
ว่าเจ้าไปพุ่น
อืมข้อยไปหาลาว
เจ้าก็เป็นจังบุญจังคุณ
จ้ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกับบ่แม่นว่าค่ะก็บ่ได้ว่าสร้างกระแส
แต่ข่อยยังบ่ถึงเลยข่อยบ่ฮอดเขาเลย
แต่ว่านี่คือเรื่องจริงค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่อันนี้อันแอดกับเป็นพยานได้เพราะว่าไปเห็นกับตา
ค่ะ ค่ะ ไปเห็นกับตาพร้อม
จังกล้าเว้าเต็มปากเลยคือเราเห็นด้วยตาเรา
แม่นค่ะ ค่ะ
เฮาบ่ได้เสื้อไผไงเฮาถึงไป
ค่ะ
นั่นล่ะ
ความจริงมันต้องพิสูจน์
แต่ว่าน้องแทนก็เป็นคนที่บ่ค่อยซื้อกระดอแล้วว่ามางวดนี้แล้วเอาหนักแล้วจัดหนักเลยล่ะว่ะ
นักว่านักแต่ว่าเมื่อกี้ไปขึ้นอยู่ลานท้อง ลานท้องกับทางน้ำมนต์เพิ่นก็ว่าน้องแทนนะแต่ว่าข่าวๆได้นี่
บอก จ้ะ
เลขสามตัวเจ็ดร้อยค่ะ
อ๋อของไผ
ของอีน้องแทนค่ะ
อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นได้เจ็ดสองศูนย์เจ็ดร้อยยี่สิบ
บ่แมน คำว่าเจ็ดร้อยนะหลักเจ็ดหลักไอ้ที่ว่าซื้อนะ สามตัวเพิ่นได้เป็นเจ็ดร้อยเป็นพันเป็นอย่างพุ่นค่ะหลาย
โอ
แล้วก็สอ้งตัวอีกต่างหากไหมคะ
บอก
ค่ะเพิ่นได้หลาย
เขาแล้วว่าเราบ่ได้ซื้อสามตัว
ซื้อ
เอาเหรอ
ไปซื้ออีกคันละ
โอ้แต่ว่าเพิ่นก็บ่อยาก
หอดเมื่อนะเมื่อวานนี่ถามถามว่าแทน แต่ว่าหลานสาวก็บอกว่า
อืม อืม
แทนมันได้เลขเลขสามตัวนะ ก็ได้หลายอยู่ แต่ว่ามันหลายบินหน้าหนูเท่านี้รวบรวมว่ามันจักเท่าใดเท่าใดสิไหมคะ
จ้ะ จ้ะ อืมเนาะ
แทนดีใจท่านซกไอ้
อืม
ว่าสิมาล้ำถวายไปไว้ไว้เหนียวว่าสั่น
จ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆวันที่แปดเนาะ
แต่ก็ดีใจเพิ่นอยู่ ที่แน่ๆ
โอ้ดีใจอยู่ข่อยกะ
ลูกศิษย์อาจารย์เพิ่นก็สิมาวันที่แปดที่ว่าเพิ่นมาจากหมอลำน่ะเพิ่นถูกหวยหลาย
ลูกศิษย์อาจารย์
ค่ะ
มาจากไส
อีน้องแทนก็ต่างหาก
มาจากไหน
ไอ้ ต้องเข้าไปถามอาจารย์เพิ่นอีกรอบนึงนะคะเพราะว่าเพราะว่าลูกศิษย์เพิ่นนี่แบบทัวร์เลยค่ะ
ถามอืมเพิ่นเว้าอยู่เมื่อกี้นี่ อืมค่ะ
หลายหลายจุดหลายหม่องแบบคำว่าทัวร์เนี่ยมัน ทั้งใต้กับมาทั้ง เหนือกับเพิ่นกับมาไหมคะ
ทั่วประเทศเฮานี่ล่ะเพราะว่าหลาย
ค่ะ มันทุกจุดทุกหม่องแม่นค่ะ
ที่เพิ่นก็มาเนาะ โอ้ดีใจดีดีใจน้ำเจ้าเด้อดีใจน้ำแม่ค้าวะ
แรงศรัทธาแล้วก็ค่ะดีใจ <laughs> บ่ว่าเขาก็นึกว่าเจ้าถือเด่น
แต่ว่าข่อยน่ะ อ่ะเจ้าของต้องขึ้นแล้วว่าเจ้าว่าต้องข่อยถือคือกัน เจ้าต้องมาข่อยถือ ข่อยก็ว่าเว้าซื้อเจ้าของซัวแห้งๆว่ะ
แม่นอยู่แต่แต่แต่ว่ากับบอกกับบอกเด้อก็บอกตรงๆเลยเนาะเก้าแปด
ข่อยยังเว้าอยู่ข่อยไล่สดมาเมื่อกี้ ข่อยบ่มีบุญ จะข่อยจำแต่เจ้าว่าเก้าแปดวันนี้แปดเก้าข่อยก็คิดนี่นะนางกับเอ่ยข่อยยังบ่เอาเลยข่อยก็บ่เอาดอกข่อยพ่อแล้วล่ะข่อยซ้ำนี่แหละข่อยข่อยข่อยต้องมั่นใจเก้าแปด
แม่น เดี๋ยว เอาเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ขี่รถเข้าไปข้างในข้างในหมู่บ้านสังคมที่พี่สะใภ้นะเพิ่นก็บอกให้ซื้อสามแปด
อืม อืม อืม
แต่ว่าเจ้าของว่ายึดมั่นว่าเจ้าของสิซื้อเลขเจ้าของสิไหมแต่ว่าเราก็ถือกัน
อืม จ้ะ
งวดก่อนเราก็ถือเลข
อืม อืม
เลขไอ้ แล้ววันที่หา
จ้ะ
สองใบ ขอขึ้นว่าเฮ้ยเราถือกี่บ่ว่าซั่น
งวดนี้นั่นรอยพญานาคขึ้นอัน
เจ้าของมั่นใจ แมนเจ้าของมั่นใจห้อยพญานาคเจ้าของเองเลยเลยซื้อว่าเก้าแปด
รถอาจารย์น็อตเนาะ บัน
กระทั่งเห็นกับตาพร้อมเลยค่ะ
บ่อันบัดนี้งวดนี้นั่นรอยพญานาคขึ้นรถอาจารย์น็อตเนาะ
แมนค่ะ
โอ้เอาเอาเลขทะเบียนให้แฟนคลับฟังอีกไหมก็ดู เลขทะเบียนน่ะ
ไอ สี่ศูนย์แปดแปดค่ะ
สี่ศูนย์แปดแปดเนาะ
สี่ตัวนะคะแล้วแต่ดุลพินิจว่าพอดีตัดสูตรจังไดจังได ก็แล้วแต่อันนี้พร้อมนะคะ
ค่ะ
ค่ะเออจริงๆนะ
เนาะ
จังว่าเพราะว่าเลขท้ายสามไอ้สองตัวออก ลูกศิษย์น่ะเพิ่นก็เลี้ยวเบิ่งกันเบิด
อ่า ว่า
ตัวอาจารย์เพิ่นก็กรีดกับปีดกันหู <laughs> เพิ่นว่าป้าตัวเนาะเพิ่นสิพากันถือลายเด้ ไอ้ร้านก็โทรมาจากลักเลียมว่า บ้านลักเลียมถือเกือบครึ่งบ้าน
แม่นบ่
แม่นค่ะ
กสิแมนตัวน้องแทนกับว่าสั่นแล้วมีแต่คนซื้อน้ำหนูหลายแต่พี่หนูบอกมาเมื่อทุกคนเห็นห้อยพญานาค
แม่นค่ะ เพิ่นเพิ่นก็บอกให้ไปเบิ่งเด้แล้วบัดทีนี้อันน้องแทนก็ว่าองค์
อ่า
องค์เพิ่นลงมาหาหนูน่ะหนูก็สิบ่ให้บ่กวาดบ่หยังเพิ่นออกให้เพิ่นจืดจางไปเอง
ให้เพิ่นหายไปเอง
แม่นแล้วก็องค์ปู่เพิ่นก็ทิมท้ายว่า
อืม
ถ้า อยากให้น้องแท้เนี่ยกลับมาอีก
ทายัง
แล้วอยากให้มาล้ำถวาย
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่เด้
มามาค่ะหลังอีกอย่างหนึ่งน้องแทนก็เป็น
เนาะ
ก็เลี้ยนทางสายนี่พร้อมบ่ล่ะเขาเจ้าก็สิมีบอกก็บอกเด้อที่น้องแทนนี่ก็สิมีเส้นมีหยังแต่ว่ามารอบแรกนี่เห็นเลย แมน เพิ่นซูนขององค์เพิ่นเองเลยนะแต่ว่าโอ้ดีใจนะพี่น้องแทนน่ะดอกถึงหน้าบ่ถือหลายก็เออดีใจอยู่ก็เป็นสายบุญของเจ้าของคือเก่า
อืม ข่อยยังบ่มีบุญเนาะข่อย
เนาะ
ข่อยซื้อแต่แปดเก้าแหม
เนาะก็เว้าตรงๆเนาะ
เจ้าก็เว้าให้ข่อยฟังอยู่
เว้าก็เว้าเด้อ แต่เจ้าหมาข่อยยังบ่ฮู้ว่าเจ้าเป็นอีหยังข่อยนึกว่าเจ้าเป็นลูกค้าซื่อๆแบบมาถาม
แม่นบ่ อ่า
เพิ่นเข้ามาสิลูกศิษย์อาจารย์นอนเข้ามาเขาก็เว้า คำว่าเว้าเพิ่นว่าเว้าโฆษณาก็คือเว้าสู่เพิ่นฟังเพิ่นสิเชื่อก็เชื่อเพิ่นบ่เชื่อก็แล้วแต่เพิ่น
จ้ะ เนาะเขาบอกบุญกันเนาะบวกต่อๆกันไปเนาะ
แม่นค่ะ แม่นก็สายบุญเพิ่น
อยากให้ถึกเนาะ
บางคนน่ะก็ถูกน้ำ น้องกุมารีน้องจุก บางคนก็น้ำธูป
จ้ะ
บางคนก็ ที่แน่ๆนะ เจ้าของสถานที่อาจารย์แหม่มพ่ออาจารย์น็อต
ถือว่ามองอันตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์น็อตก็ถือว่าเป็นสะพานบุญ
ค่ะ แม่นแบบว่า
พร้อมเพราะว่า
คำว่าบาทสองบาทเพิ่นก็ต่อชีวิตเพิ่นได้บางคนเพิ่นบ่มีจักบาทเพิ่นก็มีแม่นบ่จะว่าอีกอย่างหนึงก็
ค่ะ ค่ะ เนาะ
หน่อยนักหน่อยนะเนาะคนเฮามันสิได้มาถึงจุดนี้
อืม แมน
แม่น
เนาะไปสิไปหาอันแต่ข่อยบ่เคยมาที่เขาไปไหว้ปู่ใหญ่เนาะโชคนี้ก็ได้ละล่ะเอาเลขทะเบียนอาจารย์น็อตเนาะ
ค่ะเข้าไปทางไหนเลยค่ะไปส่งทางไหน ค่ะ แม่นหัวสิมา
เออ
<laughs> สาธุค่ะสาธุ
เอากัด กะห้อยพญานาคขึ้นเนาะอันนั้นก็คือกันเนาะเฮือนน้องแท่นเนาะ
แม่น ขึ้น ขึ้นภาคของน้องแทนน่ะ
เนาะ
น้องน้องแทนก็
เอาตัวเลขอาจารย์น็อตนั่นล่ะ
แม่นก็เป็นองค์ปู่ใหญ่เขาไปหา
ขอให้สุขุสุขคนโชคดีงวดนี้
เขาไปหาแล้วก็มีองครักษ์เพิ่น องครักษ์เพิ่นก็ งูเนี่ยงูอย่างเป็นสีขาวน้องแทนอย่างว่าสิเนาะตัวเดียวกันกับที่หน้าของหน้า
จ้ะ จ้ะ กะงูสีขาวก็อยู่ในตำหนักอันผู้ใหญ่อยู่ในถ้ำเพิ่นนั่นเด้
แม่น นั่นแหละองครักษ์เพิ่นค่ะ
บอก
ค่ะ
โอ้ยข่อยขนลุกเด้อจะเว้าข่อยเว้าให้น้องแทนว่าขนลุก
<laughs> ค่ะเขาค่ะ
เนาะเพราะว่าเขาเขาไปไหว้เพิ่นแล้วเขาเห็นนะ
แม่น เพิ่นเห็นเพิ่นไอ้คนที่มีเส้นน่ะเพิ่นเห็นแต่ว่า อย่างเจ้าของสิก็ก็เชื่ออยู่แต่ว่าหันบ่อยากเห็นดอกแนวจังซี่แต่ว่าก็
ไม่อยากเห็นเนาะ
ก็เชื่อในศรัทธาของเขาก็สิเป็น
เสื้ออยู่ในใจแต่ว่าอยากเห็น
สิเป็นบริวารในใจแต่ว่าบ่อยากเห็นดอก แต่ว่าเห็นก็เห็นแนวงามๆซะ
เอาตัวเลขมาให้เห็นซะ
แม่น
สามตัวสองตัวหกตัวเนาะ
<laughs> พอได้อยากได้กินน้ำกันเนาะค่ะ
เนาะโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อข่อยสิมาถามไทยเจ้าเบิ่งอีกว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
งวดต่อไปหันนี้มีเรื่องหันนี้กะมาเว้าสู่กันฟังอีกเนาะเนาะ
เขา ค่ะ
จ้าสาธุให้ร่ำให้รวยคือเก่าเด้
จ้าจ้า ค่ะค่ะ สาธุทุกคนนะคะถ้าแม่นเอกให้เขาเลยปูใหญ่แต่จังๆโลดค่ะ
อ จ้า
เขาอยากก็กินสู้คนค่ะ
จ้า